สวัสดีป่าลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบกันคือเก่าป่าลุงกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนาป่าลุง อยู่ที่ตลาดป่าลุง มาซื้อของกะเกียมไว้มื้ออื่นป่าลุงเอ้ย สิผูกแขนน้องสาว จะได้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันป่าลุงเอ้ย ว่าสิได้หยังแหน่ ไปเลาะกันเลยป่าลุง มา พาหลานเขยเพิ่นมาเลาะตลาด
ถุงหนึ่ง ถุงปลายลง 4 โล มันบ่ลงมันขายเลย
เอาบ่ละ เอาไปเป็นตีนไก่สักสาม
แม่ 10,000 เอายังไง เพิ่นคือบ่ 2 โลเลย 15 นี่ 12,000
ซื้อตีนไก่ป่าลุงเอ้ย นำแม่ค้าเพิ่น อยู่ที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมหั่นแหละ
2 โล 15 จ้า โลหนึ่ง 20 เว้ย
ป๊าด มะม่วง
ขาย โอ้ย จะว่านั่นนั่น เขาได้ของกะขายคือเก่า
มากับหลานเขย
เมื่อใด มันบ่ได้เหี่ยวใด มันออกเหลืองๆ เดี๋ยวข่อยขายให้เด้อ แป๊บนึงเด้อ โดย 2 โลปลายก็ตื่มเลย เอาน้ำแต่ 15
เท่าไหร่เนาะ 17,000
สู้เด้อ
โอ้ย แม่ค้าก็อารมณ์ดีแท้เนาะ
เพื่อนนี่กับคือเลขเสียวตัวเดียวเลยนี่
เสียวตัวเดียว
2 โลกับ 1 ตื่มเลย
แถมเลยแต่ว่า ซื้อปลาหมึกต่อป่าลุงเอ้ย อาหารทะเล
เอายังเนาะ เพิ่น อันนี้มัน 2 โล 3
โธ่
69
โลได้กะเจ้าแน่ 2 โลละ 70 บ่ได้บ่
<laughs> สมาเอาหนักแท้บาดนี้ 2 โล 70 ว่าซั่น
2 โล 70 โลหนึ่ง 30
แม่น
นี่คือการเติม
เออ
มันจังแซ่บ
เพิ่นเติมให้
เพิ่นเติมให้
เท่าไหร่เอ่ยปลาหมึก
ปลาหมึกนี่ 69,000 กีบ
69
69 บวก 46 69 บวก 46 115,000 กีบจ้า
115,000 ป่าลุงเอ้ย
หน้ากล้องบ่ ขนาดกล้องเลยสิตื่ม
แม่น
หน้ากล้องมันบ่นี่
แม่น
จะปิดกล้องจะบ่ได้ของแถม เราจะเปิดกล้องตื่ม
นั่นนี่ก็สิได้เปิดกล้องตลอดป่าลุงเอ้ย
ตัวนี้ของตื่มเด้อ ตัวนี้ของตื่ม
เออ ของแถม ขอบใจแม่ค้าเพิ่นหลายๆ เอาปลากระซังป่าลุงเอ้ย
เบิร์ดเอาไปเปลี่ยนนะ กูไม่ลูกค้า กูบ่เอานะเบิร์ด อันนี้กูตายกระเดกอยู่นี่ อ่ะ เอาถุงให้มึงพอ เอาถุงให้เด้อ
ซื้อปลากระซัง
บ่ไป 3 โลพอดีลูก
3 โล เอาปลากระซัง 3 โล
69
ยังขาดผักกะหล่ำปะลุงเอ้ย ผักกะหล่ำนี่โลเท่าไหร่เนาะ โลหนึ่ง 12 เอามา 2 โลเนาะ
เนาะ
แม่น 2 โลเลย
กันเด้อ
พวกเฮาสิเฮ็ดใส่เนื้อขนมจีนปะลุงเอ้ย
ขนมจีน
2 โลพอดี สามหัวพอดี 2 โล ยังบ่พอเพียงเท่านั้นปะลุงเอ้ย เติมด้วยผักเสริม ผักเสริมนี่ 10,000 กีบ
เออ
โอ้ย งามแท้เนาะผักเสริมก็ได้
งาม เขาตัดมาพอดี ถั่วนี่เขาขายเป็นหมาก หมูปิ้งนี่ถุงเท่าใดแบบนี้บ่ หมูปิ้งบ่ จังหวะเขาขาย 20
ผักเลื่อยนะบ่ ผักใบเลื่อย หรือว่าหอมเปรย์เนาะ
หอมเปรย์อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่งนี่ 5,000 นี่
สับกันเข้าไป
มันจังได๋หอมรวมหั่นเด้
หอมป้อ
เออ หอมป้อมได้แล้ว
หอมรวม
15 15 กับ 24 เป็น 39
39 ผักชีมีบ่
ฮะ
ผักชีไทย
บ่ฮู้ผักชีไทย
แม่นบ่ อันนี้บ่
นั่นแหละผักชีไทยเอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้ว
บ่าวขวัญก็บ่ฮู้เนาะ ผักชีไทยว่าซั่น
9,000 เนาะอันนั้น 9,000 สองอัน 18
ครบแล้ว
เออ บ่ โอ้ เอาคือเติมลูก เอาอยู่บ่
เออ พริกแดงเนาะ แม่นบ่ พริก
บักพริกแดง
พริกแดงก็มี พริกบ่แดงก็มี พริกดิบก็มี
พริกแดงนี่ขายได้เนาะ
เด้ๆ แต่ 5,000 น่ะ
โลเลยเนาะ
โลหนึ่งมันแพง 50 นะ แม่ซื้อมา 45 นะ
เฮ็ดน้ำอันนั้นซื่อๆ เอาสามแตนี่ก็ได้ สาม หรือว่าสองบ่ คือสาม เพราะเฮาสิใส่น้ำขนมจีนซื่อๆ บ่ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำจิ้ม เอาไปสามแตเลยก็ได้ แล้วให้เพิ่นไล่ให้เลย หมากนาว หมากนาวโลเท่าใดเนาะหมากนาว
12,000 จ้ะ เอาไปเลย
โลหนึ่ง 12,000 เอาโลหนึ่ง โลหนึ่งเนาะ เอาหมากนาวโลหนึ่ง ขอดูหน่อย
เอาบ่ลูก แม่สิใส่ถุงให้ คันเอาบอกแม่เด้อ ปลาอยู่ในหนึ่ง
แถมไปเลยซะ
เออ แถมแม่บ่ได้เอา
โดย โดย ซื้อนำเพิ่นหลายแนวแล้ว แล้วก็ถั่วยาวมีบ่
ถั่วยาวบ่มีเด้อ ถั่วฝักยาว เอาตัวไหนลูก
คือสิเบิดแล้วเนาะ เบิดเป็นที่เรียบร้อย ให้แม่ค้าเพิ่นไล่คิดเงินเลยบาดนี้
เบิดบ่
แม่น แม่น เอามัดสี่หั่นแหละ มันบ่ยาว ถ้ามัดยาวเอาห้า
แหน่ เพิ่นอยากได้นั่นใหญ่ๆ ยาวๆ
โอ้ย
มื้อหน้าเลยเอายาวๆ
แม่น โอ้ย
มันต้องเอา
เออ โทษเด้อ
แน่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 
อยู่พุ่นน่ะนะ
จักแค่ใด
ไวๆ เด้อ
บ่แม่นโตยาวๆ ผู้จักดีดใส่นี่
โตแม่ได้ดิ
โตแม่เพิ่นว่า เครื่องของเฮาก็คือสิครบเบิดแล้วเนาะบาดนี้
ยังน่องงัวเด้บ่
น่องงัวปะลุงเอ้ย คือสิแพงขนาดเลยน่องงัวนี่ แต่เพิ่นว่าน่องงัวนี่บ่ได้สู้น่องเมียได้เพิ่นว่า น่องเมียน่ะสิแซ่บกว่า
น่องงัวน่ะผัดอิ่มได้
<laughs> น่องเมีย
เมียน่ะผัดเมื่อย
เมื่อย <laughs> เมื่อยปานใดก็สู้บ่าวขวัญนี่ปะลุงเอ้ย
เบิ่งคนนี่บ่เป็นตาสิเว้าแนวนี้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยปะลุงเอ้ย หลังจากที่ซื้อเครื่องของว่าเมือไว้ผูกแขนมื้ออื่นเนาะ กะได้พอสมควรแหละ
เดี๋ยวค่อยมาเด้อครับ
ว่า เออ ปะไว้หั่น หลานเขยเพิ่นก็สิไปซื้อเครื่องของให้ลูกปะลุงเอ้ย ลูกเพิ่นนี่แนวนี้แหละ คนมีลูกมีเต้าเนาะ กำลังเป็นพ่อใหม่ป้ายแดงเพิ่นว่า ส่วนบ่าวขวัญกะรอลุ้นไปหั่นแหละปะลุงเอ้ย น้องมวยกะเห็นท้องเพิ่นลงแหละ คือสิ บ่ດົນปานใดดอกคือสิได้คลอด เครื่องเฮาก็มีส่ำป้าลุงเห็นหั้นแหละ พวกหมากพริกบ่ แนวใส่อันน้ำขนมจีนเนาะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดขนมจีนต้อนรับแขกมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อผูกแขนหลานสาวป้าลุงเอ้ย หลานสาวเพิ่นออกมาจากไทย หรือว่าเพิ่นออกกรรมหั้นแหละ ครบเป็นที่เรียบร้อย 6 มื้อ 7 คืน พอดีมื้อนี้บ่าวขวัญกะมาซื้อเครื่องของหั้นแหละ ไปกะเกียมไว้ ถ้าเฮาสิมาซื้อมื้ออื่นนี่มันสิบ่ทันเด้นี่ ก็เลยมาซื้อเป็นวันนี้ กะขี่รถมอเตอร์ไซค์ป้าลุงเอ้ยมาสองคน เกือบบ่ฮอด โอ้ย หนทางกะเดียกกะด้อ พอมาฮอดนี่ก็สิบ่ว่าระยะห่างเด้อป้าลุงเด้อ บ่าวขวัญก็สิลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาป้าลุงเอ้ย จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนา จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้า สบายดี